เปิดตำนานใหม่แพมเปรมิกาเป็นไวรัลสุดฮาถอดแมสเพราะมั่นใจพอพูดถึงผลตรวจ ATK เข้าไปทำเอาคนดูถึงกับร้องฮะอะไรนะเป็นคลิปไวรัลแพมเปรมิกาพูดผิดกลางรายการบอกระหว่างการถ่ายทำไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยแถมผลตรวจ ATK ออกมาทำเอาคนดูร้องฮะ สบายใจแบบเหงื่อไหลท่วมมีจริงจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ดูท่าจะกลับมาหนักอีกรอบหลังจากประเทศเริ่มมีการผ่อนปรนมาตรการต่างๆเช่นการจะพิจารณาให้เป็นโรคประจำถิ่นหรือการปรับเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยให้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจหรือสามารถถอดได้ที่โล่งวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 นั่นก็คือวันนี้นั่นเองค่ะโลกออนไลน์กำลังเป็นที่พูดถึงสำหรับคลิปไวรัลที่คนดูถึงกับอุทานออกมาดังๆกับรายการแซ่บพาซ่าหลังคลิปดังกล่าวเป็นช่วงท้ายของรายการที่พิธีกรสาวอย่างน้ำฝนพัชรินและแพมเปรมิกาพูดทิ้งท้ายในเรื่องความปลอดภัยของการทำรายการโดยจากคลิปในช่วงที่น้ำฝนพัชรินพูดถึงมาตรการป้องกันโควิด -19 ก็ดูเหมือนจะปกติดีเจ้าตัวระบุว่าเรามีมาตรการการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัดแต่พอถึงตาสาวแพมเปรมิกาพูดต่องานนี้ทำเอาคนดูถึงกับอุทานร้องฮะเมื่อสาวแพมเปรมิการะบุว่าพวกเราถอดแมสเฉพาะในรายการเท่านั้นและในวันนี้พวกเราทุกคนทั้งทีมงานและแขกรับเชิญได้ทำการตรวจ ATK แล้วและผลเป็นบวกเรียบร้อยแล้วค่ะจนคนดูอาจจะเลิกลากไปต่อไม่ไหวผลโควิดเป็นบวกแล้วจะดำเนินรายการกันยังไงล่ะจ๊ะทั้งนี้หลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็พบว่ามีคนพูดถึงคลิปนี้จำนวนมากแต่ก็ไม่ได้ตกเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตอะไรแต่กลับขำขันแทนเนื่องจากเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพียงการพูดผิดเท่านั้นอย่างไรก็ดีจากการตรวจสอบไปยัง Facebook ของรายการแซ่บพาซ่าก็พบว่ารายการได้มีการโพสต์ข้อความขอโทษพร้อมชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วโดยยืนยันว่าผลการตรวจ ATK ของทุกคนเป็นลบไม่ใช่บวกแต่อย่างใดเรามีคลิปให้ชมกันด้วยนะคะไปชมกันเลยค่ะ
การเรานะคะถ่ายทำและปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention ค่ะ
ค่ะ และเราก็มีมาตรการการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัดค่ะ
ใช่แล้วค่ะและพวกเรานะคะถอดแมสเฉพาะในรายการนี้เท่านั้นเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ยังคงใส่แมสกันเหมือนเดิม แล้วก็หลังจากเราจัดรายการเสร็จแล้ว
ค่ะ
เราก็กลับไปใส่แมสด้วยค่ะ
ค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้พวกเราทุกคนนะคะรวมถึงทีมงานและแขกรับเชิญได้ทำการตรวจ ATK และเป็นผลบวกเรียบร้อยแล้วค่ะผ่านค่ะ
ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวคลิปไวรัลสุดฮาที่ทำเอาคนดูถึงกับร้องฮะอะไรนะ เมื่อพิธีกรสาวได้พูดว่าผลการตรวจ ATK ของทุกคนและทีมงานทั้งหมด ผลการตรวจเป็นบวก แต่ความจริงแล้วผลการตรวจ ATK ของทุกคนทีมงานและแขกรับเชิญนั้นเป็นลบทั้งหมดค่ะทำเอาฮากันเลยทีเดียว ยังไงทางมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ